สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะ วันนี้มาออกกำลังกายตอนเย็นกับสาวสูงวัยกันค่ะ เราจะมาออกกำลังกายแบบทั่วร่างนะคะ บริหารครบทุกส่วนทีละท่าทีละท่าเลยค่ะ แต่ละท่าเราจะทำที่ท่าละ ยี่สิบ ครั้งทั้งหมดมีมาฝากวันนี้ สิบห้า ท่านะคะ ถ้าใครพอจะมีเวลามาออกกำลังกายง่ายๆกับสาวสูงวัยกันค่ะ วันนี้ full body workout นะคะ เราจะทำไปทีละส่วนทีละส่วนค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากการบริหารกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนหัวไหล่ด้านบนกันก่อนค่ะ ด้วย ห้า ท่าออกกำลังกายนะคะ เริ่มจากท่าที่หนึ่งเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองแมวน้อย สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
Don't overthink this moment.
สิบ เจ็ด สิบแปด
You know how to make this right.
สิบเก้า ยี่สิบค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ
Feel your touch, now my
ต่อกันด้วยท่าที่สองเลยค่ะ step jack ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง
now is you and
สาม
Don't
สี่
doubt if it's what you feel,
ห้า
'cause all I know is
หก
that it's you and me.
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบค่ะ ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
We only have this moment.
สิบ สิบเอ็ด
Do what it takes to make it right.
สิบ สอง สิบสาม
Can't hesitate any longer.
สิบ สี่ สิบห้า
The rush,
สิบหก
everything becomes aligned.
สิบเจ็ด
'Cause what we have is all I need.
สิบ แปด สิบเก้า และ
'Cause all that's now is you and me.
ยี่สิบ ท่าที่สี่
Don't ever doubt if it's what you feel. 'Cause all I know That it's you and me.
ท่าที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แน่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปีเตอร์ พาน้องไปที่อื่นเลย ไป ท่าที่ห้า ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แห่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม แมวเล่นกัน สิบสี่ สิบห้า ปีเตอร์หลบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ ท่าที่หกนะคะ เราจะมาบริหารหน้าท้องแกนกลางลำตัวเอวและสะโพกกันด้วยห้าท่ากำลังกายค่ะ เริ่มเป็นท่าที่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปีเตอร์หลบ ห้า หก ไม่ทำน้องนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ
To make it
ท่าที่เจ็ด High knee
any longer.
หนึ่ง
Feel the rush,
สอง
everything becomes
สาม ส
'Cause what we have is all
ี่ ห้า หก
'Cause all that's now is you and me.
เจ็ด แปด
Don't ever doubt if it's what you feel, 'cause all I know is
เก้า สิบ สิบ เอ็ด
that it's you and me.
สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ดูแมงหวี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ออกกำลังกายตอนเย็นจริงๆค่ะ ตรงนี้จะมีแมงหวี่เยอะมากเลย ท่าที่แปด knee to elbow crunch ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
Don't overthink this moment.
ห้า หก
You know how to make this right.
เจ็ด แปด
I won't wait any longer.
เก้า สิบ
Feel your touch.
สิบเอ็ด
Dreams are brought to life.
สิบสอง
'Cause what we have is all I need.
สิบ สาม สิบสี่
'Cause all that's now is you and me.
สิบห้า สิบหก
Don't ever doubt if it's what you feel.
สิบเจ็ด สิบแปด
'Cause all I know
สิบเก้า
that it's you and me.
ยี่สิบค่ะ ท่าที่แปดนะคะ ท่าที่เก้า clap under ค่ะ เป็นท่าเดิมนะคะ สาวทำอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนท่า ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม <laughs> สาม แค่นี้ก็เมื่อยแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าที่สิบนะคะ side crunches ค่ะ หนึ่ง สอง
Only have this
สาม
Do
สี่
takes to make
ห้า
Can't hesitate any longer.
หก เจ็ด
Feel the rush,
แปด
everything becomes
เก้า
'Cause what we have is all I need.
สิบ สิบเอ็ด
'Cause all that's
สิบสอง
is you and me.
สาม
Don't ever doubt
สิบสี่
what you feel. 'Cause
สิบห้า
is
สิบหก
you and me.
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ ท่าที่สิบค่ะ ท่าที่สิบเอ็ดนะคะ ขอเป็นท่า toe touch ข้างละสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง
Don't overthink this moment.
สอง สาม สี่
You know how to make this right.
ห้า หก เจ็ด
I won't wait any longer.
แปด เก้าและ
Feel your touch.
สิบ ท่าสี่สิบเอ็ดนะคะ
Brought to
ที่สิบสอง ขอเป็นท่า Basic Squat ค่ะ กางขาเสมอหัวไหล่เกร็งหน้าท้องไว้แล้วย่อค่ะ
Now is you and me.
หนึ่ง
Don't ever doubt if it's what you feel.
สอง
'Cause all I know is that it's you and me.
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ เป็นท่าที่สิบเอ็ดนะคะ เอ้ย เป็นท่าที่สิบสองนะคะ ท่าที่สิบสามขอเป็นท่า sumo squat นะคะ กางขาออกกว้างๆนะคะ ปลายนิ้วเท้าหัวเข่าชี้ไปในแนวเดียวกันแบบนี้ เกร็งหน้าท้องไว้ขอเพาด้วยนะคะ ขย่มสองครั้งแล้วลุกขึ้นนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ปึ๊บปึ๊บ นับหนึ่ง
What it takes to make it right.
สอง
Can't hesitate any longer.
สาม
Feel the rush, everything becomes aligned.
สี่ ห้า
'Cause what we have is all I need.
หก เจ็ด
'Cause all that's now is you and me.
แปด เก้า
Don't ever doubt if it's what you feel.
สิบ
'Cause all I know is
สิบเอ็ด
that it's you and me.
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบนะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบค่ะ ท่าที่สิบสี่ขอเป็นท่า narrow squat นะคะ with calf raise แบบนี้ค่ะ ท่านี้ก็ ยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง
Don't overthink this moment.
สอง
You know how to
สาม ลบ
right. I won't wait any longer.
สี่
Feel your touch, now my dreams are brought to life.
ห้า หก
'Cause what we have is all I need.
เจ็ด
'Cause all that's now is you and me.
แปด เก้า
Don't ever doubt if it's what you feel. 'Cause all I know is that it's you and me.
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ้า แปดเก้า สิบห้า ลงไป สิบหก โอ้ย สิบเจ็ด สุดยอดไหวมากเลย สิบแปด สิบเก้า และขออภัยแผ่นดินไหวนะคะ ท่าสุดท้ายจะมาทำ sitting squat กันนะคะ กางขาออกเสมอหัวไหล่ค่ะ นั่งแบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ แล้วลุกขึ้นค่ะ นับหนึ่ง นั่งลงให้เต็มก้นก่อน นับสอง สาม ใช้หน้าท้องดันตัวขึ้นนะคะ สี่
Only have this moment.
ห้า
Do what it takes
นั่งลงให้เต็มก้นค่ะ หก พร้อมแล้วค่อยลุกค่ะ
any longer.
เจ็ด
Feel the rush,
ไม่ต้องรีบนะคะ
everything
แปด น้ำหนักไม่ได้ลงที่เข่าเลยนะคะ ใช้หน้าท้องดันตัวขึ้น เก้า
'Cause all that's now is you and me.
สิบ
Don't ever doubt if it's what you feel, 'cause all I know is
สิบเอ็ด แต่เราได้บริหารหน้าขานะคะ ได้สะโพก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบค่ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้สบายๆ ออกกำลังกายตอนเย็น สิบห้า ท่า ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีนิดๆนะคะ บวกกับความป่วนของปีเตอร์ แล้วก็ background ขออภัยในบางช่วงที่จะมีแผ่นดินไหวบ้างนะคะ เขาวิ่งเล่นอยู่แถวกล้องแถวนี้เลยค่ะ อ่ะ ไม่ว่ากันเนาะ สัตว์ก็คือสัตว์ เด็กก็คือเด็กก็เป็นไปตามธรรมชาติของเขาก็แล้วกัน กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ